เฮ้ย
เกม
ตอมทูเปอร์ไอ้เหี้ย
สุดเกมนี้ NPC โกง
ไหน
นี่
ไอ้ Stormtrooper นี่มันแพทเก่าปะวะ
เย้ย ห้าม ใครไม่มีของสับ
มันทำอะไรที่หนึ่งที่แบบช้ามากเลยโดมมีโออยู่ใกล้มาก
ส่วนกูเจอคนแป๊บ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้นายข้างล่างข้างล่างตรงพุ่มไม้
ไปหา
คนปะ
ไม่รู้
ไหนคนอยู่ตรงไหนโดม
เอ้า
ตรงกูเลยเพื่อน
โอ้ยทำไมกูหลุดวะ
ล่วง เหลือเพื่อน
อ้าวไม่สแกนอ่ะ
ไม่มันเพื่อนมันเห็นกูแล้วกูก็เห็นมัน
อยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนอ๋อ
เห็นได้เหรอ
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรนี่
สองคน
เป็นแมว
โอ้โห
อย่าเพิ่ง
อะไรกันนะ
ไอ้โดมมันอ้อมหลังมันอ้อมหลัง
ช่วยอะไร
พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้ในพุ่มไม้
ลงสแกนโอเคเรียบร้อยอ่ะ
ล้ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สแกนเสร็จเลยปะหมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค แจ๋ว
แม่มันไม่มีกระสุนเว้ย
มันก็หาฟาร์มเหมือนกัน ไอ้ทับเบ็ด
เป็นไงโอ้ย landing สวยมาก
แจ๋ว
อีเลยกดอีเลย
อ่ะ
เออไป
ต้องกด control ไหม
เลย ไม่ต้อง
ต้อง ไปหาที่ฟาร์มกัน
ไปกันเถอะ อย่าไปยุ่งกับเมืองนี้นะเมืองนี้มันคนเยอะไอ้ที่
เฮ้ยนั่น
ถ้ามีคน
ไอ้เหี้ยป้า
อยู่ข้างล่างนี่เรายิงได้ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวให้นายยิงเลเซอร์ใส่ไอ้นาย คน
อ่ะ
พูด
ทิศไรสัตว์ทิศบอกทิศกู
50 50เรายิงแล้ว
นู่น
ไป
มันติดยาน
เฮ้ยแล้วยานข้างๆคือยานใครอ่ะเราสามารถไปบวกกับมันได้ไหม
โอ้โห
ยาน
เอ้ยโดน
ว่าไอ้
ลงจอดแล้ว
จากบ้านจากบ้าน แล้วกดออกไงวะสัตว์
โอ้จับบนบ้านเลยจับบนบ้านออกไงวะ กดออกไงวะ
กดเอ
เชี่ย
กดยี
เอากดที
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่บ้านอยู่ในเมืองเอ้ยตรงนั้นนั่นนั่นนั่นน่ะบนเขาบนเขาบนเขาบน
อุ้ยเอ้ย
เห็นไรละ
เขาแบทแมน
โอ้ยไอ้นายตายไอ้นายตาย
ไข่วะเนี่ยเอ้าโดนหลังเหรอโดนอะไรหลังเหรอ
เย็ดแม่
โอ้กูตายเลยไอ้เหี้ยใช้ปืนอะไรวะ
ระวังโดนหลังนะ
เฮ้ยทำไมมันถึกจังอ่ะเออชาติชาติมาช่วยกูก่อน
โอ้โหเยอะ เยอะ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 สุดเยอะสุดเยอะสุดเยอะสุดสุดเยอะสุดสุด ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ไอ้โดมกลับมาไอ้โดมถอยไอ้โดมถอย
เออเดี๋ยวกูเอารถมันก่อน
เก็บ dog tag กันนายก่อน
ไปเอาน้องแทนนะ กูเอารถไปไอ้สัส
เดี๋ยว มึงเอาทับแผลนายกูขอโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยไอ้นี่โดนมึงกันกูหน่อย
ตายยัง
นั่นไงหน้ามึงอะ
โอ้โหเหี้ยกูยังไม่ทันได้ฮิวเลย ตายหายแก ไอ้โดมกูเป็นไส้ศึกกูบอกเลย
เหี้ยแม่แล้วไง
โดมมันจะชูเพื่อนแล้ว โดมมันมาสองตัวเลย
โอ้โห
โดมทิ้งกูไปเลยไม่รอดแล้วล่ะไม่รอดแล้ว
กูไม่ได้แล้ว กูเอาไว้นายไป
ไปเลย
ขับรถไปชนเลยก็ได้มีอยู่ตัวเดียว
ใช่ แล้วก็ปล่อยแม่งอะ
มาเถอะ มึงไก่นายเลย
เออรอมึงให้เกิดก่อน ไอ้เหี้ย
เสี่ยงหน่อยก็ได้เหี้ยเพื่อความสนุก
เฮ้ย
เฮียเมื่อกี้เลือดเหลือติ่งหนึ่งกูกำลังจะฮิวตัวเองเลยขับรถลงน้ำแม่งเลย
พ่อมา อย่าบอกนะว่า เพื่อนอยู่ กูมีเอเลี่ยน
นั่นไงนั่นไงมี
เอเลี่ยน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 ทั้งนั้นเลย
เอเลี่ยนสัตว์มันคือเอเลี่ยนเว้ย เอ้ย
เอเลี่ยนข้างบนบ้านอะบนบ้านไม่ใช่เอเลี่ยนละมั้ง
บนบ้านคน
ไปอะไร เดี๋ยวใจเย็น
เป็นตี้เลย
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตีเยอะชิบหายเลย ไม่ต้องชุบกูนะไอ้สัตว์เดี๋ยวซ้ำรอยกับเฮียโอ
โอ้โห
I have absolutely no idea what's going
ไม่ต้องชุบกูนะ <laughs> ทำไมอะบิ๊ก
นะ
นะ มันไม่ให้ช่วยชุบ
ชะตากรรมเราไม่ต่างกันเพื่อน
ไปมึงไปที่อื่นกันนี่เหี้ยกูชุบเพื่อนกู
เออ
ต้องชุบไอ้เหี้ยปล่อยตายไป
เฮ้ยเพื่อความสนุก <laughs> มึงเมื่อกี้มึงพูดอยู่เลย
ชุบปุ๊บ ชุบปุ๊บเฮียแบกอยู่คนเดียวไอ้โดมขับรถหนีไปแล้ว ตรงไหนตรงไหนด้านซ้ายเออ
เลยโดมกี่ตี้อยู่นะ
เอาจริงอะโดม
เออมึงเอาปืนพกเหรอ
เอาปืนพกยิงอะนะ
กูมีแค่ปืนกูดูปืนกูสิ
เอ้า
กูถามจริงไอ้เอาอะไรไป
ปืนอื่นก็มีปืนอื่นก็มีน่ะไอ้เท้าอะ
แอสเซาไงแอสเซาอะ
แอสซอล6 นัดไอ้สัตว์30 นัด
30 นัด
สามสิบ
Why you bully me?
นั่นไง
ลาก่อนไอ้โดม
เห็นปะเห็นไหม มึงเห็นไหม เดี๋ยวจะโอ้โหมึงรังแกคนปืนพกมากนะแหว
โอ้โห
เรียบร้อย
โดนจากทางไหนวะ
ลูกซองข้างหลัง
มาทางนี้
เฮ้ยยังได้
ทางไหน
นะเพื่อน โอ้ลิกเบสไน